ข่าวประเสริฐแท้บาปแค่ไหนก็รอดได้ พี่น้องที่รักครับ วันนี้เราจะมาดูกันในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบห้าถึงสิบหก เพื่อพี่น้องจะเข้าใจถึงข่าวประเสริฐแท้จริงๆ เพื่อพี่น้องจะมีมาตรฐานวัดเลยว่าสิ่งที่พี่น้องได้ยินเป็นข่าวประเสริฐแท้ไหมแล้วจะไม่โดนหลอกอีก โอเคยินดีต้อนรับครับพี่น้องที่รักเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ ทีละข้อโอเควันนี้เราอยู่ในข้อของการครอบครองหรือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจข่าวประเสริฐแท้โอเคพี่น้องที่รักคำว่าข่าวประเสริฐเนี่ยมันมากกว่าข่าวดีประเสริฐมันคือดีสุดๆจริงๆแล้วข่าวประเสริฐเนี่ยมันคือข่าวที่ยากที่จะปฏิเสธครับถ้าเราประกาศข่าวประเสริฐอย่างถูกต้อง เราจะเจอคนเชื่อเยอะแยะเลยแต่ปัญหาก็คือคริสตจักรปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐแท้ซึ่งเป็นปัญหาในยุคของเปาโลเช่นเดียวกันกับยุคนี้โอเคให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากัน พี่น้องที่รักครับหลังจากที่เปาโลเนี่ยได้พูดไปโอเค จำได้ว่า หลังจากที่เขาพูดไปว่าเนี่ย ว่า ธรรมบัญญัติเนี่ยโอเคไม่ได้เขียนไว้สำหรับคนชอบธรรมแต่เขียนไว้สำหรับคนบาปแล้วก็สาธยายบาปและหลังจากนั้นบอกแล้วว่าและอะไรอะไรซึ่งขัดกับหลักคำสอนที่มีในข่าวประเสริฐโอเคซึ่ง มันเป็นการบอกชัดเจนเลยครับว่า ข่าวประเสริฐเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมบาปโอเค บาปเนี่ยไม่เพียงแต่ต่อต้านหรือว่าผิดธรรมบัญญัติแต่มันผิดต่อหลักข่าวประเสริฐที่ที่เปาโลบอกด้วยครับ โอเคฉะนั้นชัดเจนนะว่าจริงๆอย่างที่ผมบอกแล้วก็คือว่า เมื่อ <coughs> เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้านั้นธรรมบัญญัติยกเลิกแต่เรามีกฎใหม่ซึ่งสูงกว่าเดิมโอเคหลังจากนั้นเปาโลก็เริ่มบอกว่าตามหลักข่าวประเสริฐที่ถูกมอบให้กับเขา อ่ะแล้วก็สาธยายไปจนในที่สุดมาถึงข้อนี้ซึ่งผมคิดว่าเราควรจะดูเพราะว่ามาถึงตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเราดูเราเข้าใจเราจะรู้เลยว่าข่าวประเสริฐแท้คืออะไรพี่น้องเห็นยังเพราะว่าอย่าลืมนะว่าต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่เปาโลบอกว่าผมขอร้องโอเคตอนที่ผมไปที่มาซิโดเนียผมขอร้อง ให้คุณหมายถึงทิโมธีเนี่ยอยู่ที่เอเฟซัสต่อไปโอเคเพื่ออะไรเพื่อจะกำชับเห็นยังกำชับบางคนที่นั่น โอเคไม่ให้สอนแปลกแล้วบอกว่าไม่ให้สนใจในเทพนิยาย แล้วก็ไม่ให้สนใจในลำดับวงตระกูลที่ทำให้เกิดปัญหาแต่ให้สนให้สนใจใน หลักของพระเจ้าโอเคแผนการของพระเจ้าซึ่งดำเนินไปด้วยความเชื่อซึ่งแน่นอนแหละเมื่อเราดูเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วแผนการของพระเจ้าที่ดำเนินด้วยความเชื่อเนี่ยไม่ได้หมายถึงธรรมบัญญัติเพราะธรรมบัญญัติไม่ได้ดำเนินด้วยความเชื่อธรรมบัญญัติดำเนินด้วยความประพฤติจริงๆแล้วแผนงานของพระเจ้าที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อคือเรื่องของพระคุณแผนงานของพระเจ้าก็คือพระคุณเนี่ยดำเนินด้วยความเชื่อคือส่วนของเราแต่ตอนนี้เปาโลเฉลยตรงๆเลยครับว่าไอ้แผนงานของพระเจ้าที่ดำเนินไปด้วยความเชื่อนะจริงๆแล้วก็คือข่าวประเสริฐแท้นี่แหละโอเค ดูต่อไปอ่ะดูต่อไป ข้อสิบห้าบอกว่าคำกล่าวนี้สัตย์จริงคำกล่าวนี้คืออะไร คือสิ่งที่เราจะพูดเดี๋ยวผมจะบอกบอกว่าสัตย์จริงและสมควรแก่การรับไว้ทั้งหมดเห็นยังเปาโลกำลังบอกว่าสิ่งที่กำลังพูดนะจริงนะและให้รับไว้ทั้งหมดสมควรจะรับไว้ทั้งหมดคืออะไรคือว่าอันนี้แหละคือคำกล่าวสัตย์จริงและสมควรแก่การรับไว้ทั้งหมดพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกเพื่อทรงช่วยคนบาปให้รอด พี่น้องเห็นยังเนี่ยเป็นข้อความของข่าวประเสริฐครับพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกเพื่อทรงช่วยคนบาปให้รอด พี่น้องที่รักถ้าเรามีโอกาสดูไปในบทที่สามข้อสิบหก หนึ่งทิโมธีเนี่ยจะบอกเลยว่า อันเนี้ยเป็นหลัก เป็นหลัก โอเคเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นความล้ำลึกของข้อเชื่อเออนั่นแหละอยู่ในหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกว่าเนี่ยเป็นความล้ำลึกของข้อเชื่อก็คือบอกว่าพระเยซูได้เสด็จมาเป็นมนุษย์แปลว่าอะไรแปลว่าพระองค์เป็นพระเจ้าครับ โอเคเป็นพระเจ้าแล้วเสด็จมาเป็นมนุษย์ยอห์นบทที่หกข้อสามสิบแปดพระเยซูก็พูดอย่างนี้ว่าพระองค์ลงมาจากสวรรค์ยอห์นบทที่หนึ่งก็บอกว่าพระองค์เป็นพระวาทะเป็นพระเจ้าคือพูดง่ายๆคือหลักของข่าวประเสริฐแท้จริงๆที่ต้องประกาศก็คือพระเยซูคริสต์เนี่ย เป็นพระเจ้าที่เสด็จลงมาในโลกเห็นยัง โอเคและต่อไปนั่นคือข้อแรกนะพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเสด็จมาในโลกไม่ใช่แค่เป็นมนุษย์ธรรมดาไม่ใช่เป็นศาสดาโอเคเป็นพระเจ้าเสด็จมาในโลกข้อสองครับเพื่อทรงช่วยพวกคนบาปให้รอดพี่น้องเห็นยัง ข่าวประเสริฐข้อที่สองก็คือพระเยซูที่เป็นพระเจ้านั้นเสด็จมาในโลกเพื่อช่วยคนบาปให้รอดครับพี่น้องเห็นยังชัดเจนมาก มาระโกบทที่สิบข้อสี่สิบห้าก็บอกว่าเนี่ยบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่มาเพื่อปฏิบัติรับประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมากพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจุดประสงค์ที่พระเยซูเสด็จมานั้นชัดเจนเลยครับพระองค์เสด็จมาเป็นพระเจ้าที่เสด็จมาเพื่อช่วยคนบาปให้รอดฉะนั้นฟัง นี่เป็นสาเหตุที่หลังจากนั้นมันจะง่ายมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าพระองค์ไม่ต้องการช่วยคนบาปให้รอดพระองค์ไม่ต้องทำอะไรครับเพราะคนบาปมันไม่รอดอยู่แล้ว คนบาปมันพินาศอยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อพระองค์มาพระองค์ก็เลยต้องทำวิธีที่ง่ายที่สุดซึ่งจะเห็นหลังจากนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระองค์ต้องการให้ทุกคนรอดและรู้จักความจริงพี่น้องเข้าใจไหมครับฉะนั้นพระองค์ต้องใช้วิธีที่ง่ายที่สุดฟังนะ มันง่ายในฝั่งเรานะ แต่จริงๆแล้วฝั่งพระองค์ยากพระองค์ต้องจ่ายทุกอย่างพี่น้องเข้าใจไหมอ่ะเหมือนเหมือนกับอย่างเงี้ย ถ้าพี่น้องอยากให้ลูกเนี่ยได้ iPad ซึ่งตรงนั้น iPad ดีมากหรืออยากให้ลูกเนี่ยเรียนโรงเรียนนานาชาติซึ่งดีมาก พี่น้องเห็นยังจริงๆแล้วลูกของพี่น้องไม่มีปัญญาจ่าย แต่ว่าพี่น้องอยากให้เขาได้ต้องทำไงพี่น้องต้องเป็นคนจ่ายไงฉะนั้นพี่น้องเข้าใจไหมครับเรื่องความรอดการไม่พินาศเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่พระเจ้าเห็นว่าสำคัญมากมนุษย์ไม่มีทางทำได้พระเจ้าก็เลยต้องจ่ายแทนฉะนั้นพี่น้องเห็นยังมันง่ายในส่วนของเราแต่มันยากในส่วนของพระเยซูคริสต์จำไว้นะครับมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าของฟรี เออเพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้คุณจะฟรีอ่ะแต่มันมีคนจ่ายความรอดก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเดี๋ยวผมอธิบายพระเยซูต้องเป็นคนจ่ายและจำไว้ว่าที่มันต้องง่าย เพราะว่า มนุษย์ทำไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่ต้องการให้รอดพระองค์ไม่ต้องทำอะไรมันไม่รอดอยู่แล้วพระองค์ต้องทำให้มันง่ายในส่วนมนุษย์โดยการที่พระองค์รับผิดชอบในส่วนของพระองค์ทั้งหมดให้ผมได้ยินเราพูดว่าดูต่อไปดูนะฉะนั้นพี่น้องรู้นะนะคำกล่าวนี้ที่บอกว่าสัตย์จริงและสมควรกับการรับไปทั้งหมดโอเคก็คือเนี่ยพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกหมายถึงเป็นพระเจ้าที่เสด็จมาเป็นมนุษย์แล้วเสด็จมาจุดประสงค์ก็คือช่วยคนบาปให้รอด ชัดเจนนะแล้วถามว่าใครเป็นคนบาปทุกคนครับ โอเคโรมบทที่สามข้อยี่สิบสามบอกเพราะว่าทุกคนทำบาปฉะนั้นถ้าพี่น้องฟังอยู่และพี่น้องไม่เคยเชื่อพระเยซูคริสต์จงตัดสินใจเชื่อครับพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ไม่ใช่เพื่อสอนศาสนาแต่เพื่อช่วยคนบาปให้รอดดูต่อไป ข้อสิบหก ดูนะท้ายท้ายข้อสิบห้าก่อนแล้วบอกว่าในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอคือเปาโลกำลังบอกว่าเขาบาปสุดๆแต่ถ้าพี่น้องไปดูนะพี่น้องจะรู้ว่าเปาโลก็ไม่ได้เป็นคนขี้เหล้าเมายาเลยแล้วแต่ที่บาปที่สุดเนี่ยก็คือข่มเหงคริสเตียนจับคริสเตียนฆ่าคริสเตียนโอเคนั่นเป็นตัวบาปตัวเอก็คือพูดง่ายๆคือบาปเบอร์หนึ่งเลยต่อไปข้อสิบหก แต่เพราะเหตุนี้เพราะเหตุนี้คืออะไรคือการที่เขาเป็น คนบาปตัวเอเนี่ยเพราะเหตุที่เขาเป็นตัวบาปตัวเอเนี่ยข้าพเจ้าจึงได้รับพระเมตตาเห็นยังพระเมตตาคืออะไรพระเมตตาคือการไม่ได้รับสิ่งที่สมสิ่งที่สมควรอย่างเช่นตอนนี้สมควรที่จะถูกฆ่าตายสมควรที่พระเจ้าจะลงโทษไม่สนใจแต่เขาไม่ได้รับ พระเมตตาเนี่ยมันตรงข้ามกับพระคุณ พระคุณเนี่ยแปลว่าได้รับสิ่งดีต่างๆทั้งทั้งที่ไม่สมควร พระเมตตาคือการไม่ได้รับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆทั้งๆที่สมควรเห็นยังอย่างเช่นในตอนนี้เขาเป็นคนบาปมากเขาจับคริสเตียนฆ่าข่มเหงคริสตจักร แต่เขาได้รับพระเมตตาคือพระเจ้าไม่ได้ลงโทษเขาไม่ได้ตัดเขาหรือทำให้เขาตายโอเคเขาได้รับพระเมตตาดูนะถามว่าทำไมจุดประสงค์เพื่อว่าเห็นยังพระเยซูคริสต์จะได้ทรงสำแดงความอดทนอย่างยิ่งต่อข้าพเจ้าไม่ใช่ความอดทนธรรมดานะความอดทนอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่ามันบาปมากมันข่มเหงคริสตจักรพี่น้องเห็นยังหมายถึงเปาโลก่อนหน้านี้ดูนะ ซึ่งเป็นตัวเอนั้นพี่น้องเห็นยัง แล้วถามว่าทำไมพระเยซูคริสต์สำแดงความอดทนกับเปาโลทำไมดูนะ เพื่อเป็นแบบอย่างแก่คนทั้งหลายที่จะเชื่อในพระองค์แล้วได้รับชีวิตนิรันดร์พี่น้องเห็นยัง เปาโลเนี่ยฮะเป็นแบบอย่างที่สำคัญมากเพราะว่าเขาเป็นคนบาปตัวเอเขาข่มเหงคริสตจักร โอเคแต่ว่าเนื่องจากพระเยซูเสด็จมาเพื่อช่วยให้รอดนั้นพระองค์จึงอดทนสำแดงความเมตตาอดทนอย่างมากกับเปาโลครับ ซึ่งเป็นตัวเอไอ้บาปเบอร์หนึ่งเนี่ยเพื่อจะเป็นแบบอย่างว่าไม่ว่าจะเลวขนาดไหนบาปขนาดไหนชั่วขนาดไหนถึงขนาดข่มเหงคริสตจักร ถ้าเชื่อในพระองค์ก็ได้รับชีวิตนิรันดร์วู้พี่น้องเห็นยัง นี่แหละคือข่าวประเสริฐครับ โอเคข่าวประเสริฐแท้เป็นเรื่องพระเจ้าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเป็นมนุษย์จุดประสงค์เพื่อจะช่วยคนบาปให้รอดเห็นยังโดยวิธีไหนโดยการตายบนไม้กางเขนถูกฝังเป็นขึ้นฉะนั้นใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์ไม่ว่าจะเลวร้ายชั่วร้ายขนาดไหนแม้กระทั่งข่มเหงคริสตจักร ถ้าเชื่อในพระองค์ปุ๊บก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ปั๊บให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าวู้ฮู้พี่น้องเห็นยังสิ่งนี้ก็ตรงกับที่เราเรียนกันนะยอห์นบทที่สามข้อสิบหกเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นเห็นยัง จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พี่น้องเห็นยังคือ ข่าวประเสริฐเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบพระเจ้าได้ทำหมดแล้วพระเยซูมาเพื่อช่วยเราให้รอดสิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องทำคือเชื่อ เซ็นรับของเหมือนกับ เหมือนกับ เอ่อนั่นแหละแพนด้าหรืออะไรอะส่งมาบอกว่าเป็นของเป็นของเราสิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คืออยู่แล้วรับของเซ็นรับแค่นั้นเองเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ผมอยากให้พี่น้องเห็นพี่น้องเห็นอะไรบางอย่างป่ะว่าเนี่ยเนี่ยคือข่าวประเสริฐแท้เป็นข่าวที่ดีมากจนยากที่ปฏิเสธก็คือ พระเจ้าได้ลงมาเพื่อจะช่วยเรารับผลไปแทนเราสิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือเชื่อและรับชีวิตนิรันดร์คำว่าชีวิตนิรันดร์ในที่นี้คือไม่ต้องตกนรกมีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์แต่มันเริ่มต้นทันทีที่เราเชื่อพี่น้องเห็นยังนี่คือข่าวดีนี่คือข่าวประเสริฐแท้ครับอะไรที่แตกต่างจากตรงนี้ นั่นน่ะเป็นข่าวประเสริฐเทียมครับ นั่นเป็นการบิดเบือนนั่นเป็นข่าวประเสริฐอื่นเช่นเชื่อพระเจ้าแล้วรอดหลังจากนั้นเราจะต้องทำตามธรรมบัญญัติ นั่นไม่ถูกครับนั่นเป็นข่าวประเสริฐที่บิดเบือนพี่น้องเข้าใจไหมครับ ซึ่งถ้าพี่น้องดูเนี่ยพี่น้องจะรู้ว่าสิ่งนี้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่าพันธสัญญาใหม่ที่กล่าวถึงในฮีบรูบทที่แปดบทที่สิบยอห์นบทที่สามสิบเอ็ดก็คือว่าเมื่อพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะทำพันธสัญญาใหม่พี่น้องจำได้พระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะให้อภัยบาปทั้งหมดและจะไม่จดจำไว้เลยพี่น้องเห็นยังเนี่ยคือสิ่งนี้ครับมันคือสิ่งนี้เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เนื่องจากพระเยซูได้รับผลทั้งหมดไปแล้วใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์บาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดได้รับการยกทั้งหมดและพระเจ้าไม่จำไว้ด้วยสาเหตุว่าทำไมพระเจ้าไม่จำ เพราะว่ามันไม่มีให้จำไงพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจชำระบาปทั้งหมดตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตตั้งใจไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนาทั้งหมดได้รับการอภัยทั้งหมดให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าแต่ ผมอยากให้พี่น้องเห็นสมดุลพี่น้องเห็นสมดุลป่ะถึงแม้ว่าในที่สุดเปาโลจะอธิบายข่าวประเสริฐแท้ที่ไม่ได้มอบให้กับเขาเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้พี่น้องจำได้ไหมก่อนหน้านี้ข้างบนเปาโลบอกเลยว่าไอ้ความบาปต่างๆนั้น มันไม่เพียงแต่ขัดกับธรรมบัญญัติซึ่งจริงๆยกเลิกไปแล้วเมื่อเราเชื่อในพระองค์โอเคหลักต่างๆจงจงอย่าอย่าในฐานะเป็นครูไม่มีผลกับเราแต่เปาโลก็พูดชัดด้วยว่าไอ้ความบาปเหล่านั้นมันไม่เพียงแต่ขัดธรรมบัญญัติมันขัดหลักคำสอนที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ด้วย พี่น้องเห็นยังพูดง่ายๆคือเมื่อเรารอดแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะรอดโดยพระคุณและความเชื่อโอเค ไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำแต่พระเจ้ายังมีน้ำพระทัยที่จะให้เราดำเนินชีวิตที่ดีครับ โอเคถ้าพี่น้องดูเนี่ยมันจะสอดคล้องกับเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดข้อเก้าอีกที่บอกว่าด้วยว่าซึ่งเราทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณของพระเจ้าเห็นปะเพราะความเชื่อของเราและความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้เห็นยังแต่ข้อที่สิบเปาโลพูดชัดครับ ว่า พระเจ้าเนี่ยมีน้ำพระทัยเราทำดีเป็นสิ่งที่พระเจ้าวางไว้กำหนดให้เราทำพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจากตรงนี้รวมทั้งสิ่งที่เรากำลังคุยกันนะมันเหมือนกันเลยครับก็คือ เพียงแต่เชื่อในพระคุณก็รอดแล้วหรือมีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์และมีตลอดไปตราบใดที่ยังเชื่ออยู่พี่น้องเข้าใจยังตราบใดก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะอ่อนแอบาปหรือว่าเนื้อหนังแบบโคลินอะไรก็ตามคุณก็รอดแล้วครับถูกครับนั่นเป็นเรื่องจริงแต่ โอเคน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับความรอดก็คือการดำเนินชีวิตที่ดีหรืออธิบายง่ายๆคือเราไม่ได้รอดเพราะทำดี แต่เรารอดเพื่อทำดีเห็นไหมเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบพี่น้องเห็นยังความรอดโอเคการทำดีไม่ใช่ต้นเหตุ ความทำการทำดีนั้นเป็นผลของความรอดพี่น้องเห็นยังฉะนั้นถามว่าเมื่อคริสเตียนไปทำบาป โอเคทำบาปต่างๆเขายังรอดไหมคำตอบคือเขารอดครับ โอเคเขาพลาดจากความรอดไหมเขาไม่พลาดจากความรอดครับแล้วเขาพลาดอะไรเขาพลาดจากผลของความรอดครับ ผลของความรอดก็คือพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตที่ดีพี่น้องเห็นยังเช่นเดียวกันให้รู้ไว้ว่าข่าวประเสริฐเนี่ยมันมีหลักและหลักของข่าวประเสริฐหลังจากที่เชื่อพระองค์เนี่ย มันควรจะมีชีวิตที่ดีฟังนะให้ผมพูดชัดเจน พี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าเมื่อเรามาถึงพันธสัญญาใหม่นั้นโอเค ธรรมบัญญัติเดิมอ่ะอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วถูกยกเลิกและเรามีกฎหมายใหม่ที่เขียนอยู่ในวิญญาณของเราครับ แล้วกฎหมายที่ว่าเนี่ยอยู่สูงกว่าด้วย คือไม่ใช่แค่แบบอย่าไปเกลียดชังเขาแต่ให้รักเขาไม่ใช่แค่แบบอย่าขโมยแต่บอกว่าให้ ให้ใช้มือทำสิ่งที่ดีแจกจ่ายพี่น้องเห็นยังฉะนั้นฟังดีๆนะตั้งใจฟัง ฉะนั้นถ้าคุณยังคงดำเนินชีวิตคริสเตียน เหมือนเดิมด้วยการตั้งใจคุณจะเหนื่อยกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าพันธสัญญาใหม่โอเคมีกฎที่สูงกว่า พันธสัญญาเดิมแน่นอนฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เข้าใจแล้วคุณดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยการใช้ความคิดจิตใจความตั้งใจเหมือนกับ เหมือนกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าคุณจะเหนื่อยกว่าเดิมครับ แล้วโดยความเป็นจริงแล้วกฎใหม่ของพันธสัญญาใหม่เนี่ยก็คือกฎของวิญญาณหรือพระวิญญาณซึ่งเป็นชีวิตจริงของมนุษย์ มันตายเพราะว่าหลังจากอาดัมทำบาปวิญญาณเราแยกขาดครับแต่เมื่อเราเชื่อปุ๊บเรากลับไปติดและพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาประทานฤทธิ์เดชพูดง่ายๆคือ ในพันธสัญญาใหม่นั้นโอเคในข่าวประเสริฐหลักของข่าวประเสริฐนั้นเรามีกฎใหม่ที่มาโดยพระวิญญาณและพระวิญญาณองค์นี้แหละครับให้ความสามารถกับเราที่ดำเนินชีวิตที่สูงกว่า แต่ถามว่าถ้าเราพลาดเราไม่ได้ตามพระวิญญาณ โอเคเราเราพลาดไปจากความรอดไหมคำตอบคือเราไม่ได้พลาดจากความรอดครับพี่น้องลองคิดดูเด็กถ้าก่อนหน้าเนี่ยพระเจ้าต้องการให้เรารอดมากจนในที่สุดแล้วพระเยซูมาทำแทนเราเพียงแต่เชื่อแต่หลังจากเราเชื่อปุ๊บถ้าเราพลาดปุ๊บเราจะไม่รอดมันจะสมเหตุสมผลแล้วครับ พระเจ้าต้องการให้เรารอดมากจนพระเยซูลงมาทำแทนทั้งหมดเราแค่เซ็นรับของเราพี่น้องก็จะยัง ฉะนั้น ไม่จริงข่าวประเสริฐที่บอกว่าถ้าหลังจากเชื่อพระเจ้าแล้วปุ๊บเราจะต้องดำเนินชีวิตที่ดีถ้าเราดำเนินไม่ดีเราจะพลาดจากความรอดให้ผมบอกไม่จริงนะครับไม่จริงโอเครวมทั้งการพยายามกลับไปที่ธรรมบัญญัติก็ไม่จริงให้รู้ไว้ว่ารอดแล้วรอดเลยความหมายก็คือตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าโอเคลงมาเกิดตายบนไม้กางเขนถูกฝังเป็นขึ้น เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ตราบใดก็ตามที่คุณเชื่ออย่างนี้คุณรอดแล้วครับ โอเคจนนั้นจงมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อแต่ ให้ดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณและในที่สุดผมจะค่อยๆสอนว่าเราจะดำเนินชีวิตด้วยกฎของพระวิญญาณยังไงให้ผมบอกนะสาเหตุที่เราไม่สามารถดำเนินชีวิตด้วยกฎของอ่ากฎของจิตใจหรือความตั้งใจเนี่ยเปาโลบอกแล้วในโรมบทที่เจ็ด ก็คือว่าความตั้งใจดีมันมีแต่มันสู้ไม่ได้ครับเพราะว่ากฎของบาปและความตายอยู่ในร่างกายมันมีกำลังมากกว่าทำให้ไม่สามารถทำได้ฉะนั้นต่อให้คุณเชื่อพระเจ้าแล้วปุ๊บแล้วคุณกลับไปที่กฎเดิมคือกฎของจิตใจคุณก็จะแพ้อยู่ดีและเหนือกว่าเดิมสิ่งที่คุณต้องทำคือกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตพระวิญญาณองค์นี้เป็นพระเจ้าเข้ามาในเราให้กำลังแก่เราที่จะเชื่อฟังพระเจ้าดำเนินชีวิตในระดับที่สูงกว่า โอเคแล้วทำให้มีผลของพระวิญญาณสิ่งหนึ่งในสิ่งเหล่านั้นคือสันติสุขฉะนั้นพี่น้องเข้าใจยัง ฉะนั้นให้ผมบอก พี่น้องข้างล่างครับจงเข้าใจว่าข่าวประเสริฐแท้เนี่ยคือเรื่องนี้พระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ เกิดมาในโลกนี้โอเคเป็นพระเจ้าเกิดมาเพื่อช่วยเราให้รอด แล้วก็พระองค์ได้ทำสำเร็จสิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องทำก็คือ เมื่อเราเชื่อปุ๊บ เราก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ไม่ว่าจะชั่วช้าขนาดไหนแล้วเปาโลบอกเองว่าพระเจ้าเนี่ยพระเยซูคริสต์เนี่ยเลือกเขาเมตตาเขาและอดทนต่อเขาอย่างยิ่งเพื่อจะให้เป็นตัวอย่างเรื่องนี้เลยว่าไม่ว่าจะชั่วร้ายขนาดไหนถ้าเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อพี่น้องที่รักครับตรงนี้มันเกี่ยวข้องนะ หัวข้อของเราคือครอบครองด้วยการเข้าใจข่าวประเสริฐแท้พี่น้องเห็นยังถ้าพี่น้องจะครอบครองเป็นกษัตริย์ครอบครองโลกนี้เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ พี่น้องจะต้องเข้าใจข่าวประเสริฐแท้แล้วข่าวประเสริฐแท้มันคือเรื่องนี้ครับ เชื่อพระเจ้าเชื่อพระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระเจ้าที่ลงมาเกิด ตายเมื่อเข็นถูกฝังเป็นเพื่อเราใครก็ตามเชื่อแบบนี้ก็มีชีวิตนิรันดร์ไม่ว่าชีวิตจะแย่ขนาดไหนโอเคไม่ว่าจะเลวร้ายเนื้อหนังแบบโคลินแต่ผมบอกนะ เมื่อผมพูดอย่างนี้ผมไม่ได้บอกว่าอย่าเป็น ผมอยากให้เราเป็นแบบนั้นอย่าเป็นแบบนั้นครับแต่พึ่งพระวิญญาณแล้วดำเนินชีวิตในระดับที่สูงกว่าชีวิตของคุณจะเกิดผลเหมือนเปาโลหรือมากกว่าในนามพระเยซูคริสต์ให้ผมได้พูดว่าเอาละ พี่น้องที่รักเขาให้เราดูมุมซ้ายล่างที่เขียนไว้ว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเค แปลตามตัวก็คือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปลว่าภายในสามปีครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเนี่ยคือปีสองพันยี่สิบแปด ถามว่าสำคัญยังไงปีสองพันยี่สิบแปดสำคัญตรงที่ว่าเราจะครบรอบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยครับ เราตั้งใจที่จะทวีคูณโอเคมีคริสเตียนหนึ่งแรกหนึ่งล้านตอนนี้เราเป็นคริสเตียนห้าหกแสนหนึ่งในห้าหกแสนฟังนะเมื่อผมพูดคำว่าคริสเตียนผมไม่ได้หมายถึง นับถือศาสนาคริสต์ผมหมายถึงพระคริสต์องค์น้อยๆก็คือคนที่บังเกิดเนื่องจาก เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายเหมือนเขนถูกฝังเป็นขึ้นและได้รับการยกโทษบาปเนี่ยโอเค ถ้าเราจะกลับใจจริงๆนะ อย่าว่าแต่สามปีปีเดียว เราสามารถทวีคูณได้เพราะว่าข่าวประเสริฐแท้ที่บอกนะมีฤทธิ์เดชพี่น้องลองคิดดูดิถ้าคนได้ยินสิ่งเนี่ยว่าเชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะชั่วร้ายขนาดไหน สามารถได้รับการยกโทษทั้งหมดได้รับชีวิตนิรันดร์ซึ่งหมายถึงไม่ต้องรับกฎแห่งกรรมไม่ต้องไม่ต้องตกนรก ใครจะไม่เอาครับพี่น้องก็จะยังแต่นี่คือข่าวประเสริฐจริงๆนี่คือข่าวประเสริฐที่เปาโลเปโตรประกาศครับและเราจำเป็นจะต้องประกาศแบบนี้ โอเคไม่ได้หันกลับไปที่ธรรมบัญญัติแล้วบอกว่าพอเชื่อแล้วจะต้องทำตามธรรมบัญญัติไม่จริงครับนั่นเป็นการเล่นชู้นั่นนั่นเป็นข่าวประเสริฐเทียมนั่นเป็นข่าวประเสริฐอื่นจงกลับใจใครประกาศแบบนั้นกลับใจใหม่ให้ผมบอกนะไอ้ข่าวประเสริฐเทียมหรือว่าไอ้คำสอนคำสอนที่บอกว่าคำสอนเทียนสอนเท็จที่เปาโลเตือนมาตั้งแต่ต้นบทของหนึ่งทิโมธีอ่ะ อันนั้นน่ะมันเป็นต้นเหตุของการหลงหายเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราดูต่อมันเป็นต้นเหตุของการที่หมายสำคัญหายไปมันเป็นต้นเหตุของการล่วงประเวณีเล่นชู้ไม่เกิดผลมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตคริสเตียนไม่มีประสบการณ์หลังจากนั้นแต่เต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายจำเจเพราะอะไร เพราะฤทธิเดชมีในข่าวประเสริฐแท้เท่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผสมธรรมบัญญัติเข้าไปแม้กระทั่งจิตเดียวนั้นไม่ใช่ข่าวประเสริฐแท้แล้วไม่มีฤทธิเดช พี่น้องเข้าใจยังฉะนั้นกลับใจใหม่เชื่อในข่าวประเสริฐแท้และดำเนินชีวิตในระดับที่สูงกว่าโดยพึ่งพิงพระวิญญาณให้ผมได้เลยได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับหนึ่งที่สองคือมี ศิษยาภิบาลอาจารย์ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคืออาจารย์ศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนหนึ่งล้านคน โอเคแต่ผมบอกแล้วถ้าเราจะกลับใจใหม่นะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องรอสามปีครับปีเดียวเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งภายใน สองสาม ปีประเทศไทยส่วนใหญ่จะเชื่อพระเจ้า ให้ผมเผยชนะว่าสิ่งนี้จะเป็นจริงเพราะพี่น้องฟังอยู่แล้วคุณกลับใจแล้วคุณเชื่อในข่าวประเสริฐแท้จำไว้ว่าข่าวประเสริฐแท้ก็คือพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะช่วยคนบาปให้รอดและพระองค์ได้ช่วยไปแล้วโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่การตายถูกฝังและเป็นขึ้น และใครก็ตามที่เชื่อพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะชั่วร้ายขนาดไหนก็ได้รับชีวิตนิรันดร์เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก่อน พี่น้องเข้าใจไหมเพราะพระคัมภีร์โรมบทที่ห้าข้อแปดบอกแล้วว่า พระเจ้าทรงสำแดงความรัก แก่เราขณะที่เรายังเป็นคนบาปพระคริสต์ยังทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราพี่น้องเห็นยัง หลายคนชอบบอกว่ารอเป็นคนดีก่อนบอกไม่จำเป็นต้องรอเชื่อพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าจะช่วยเขาเองให้ผมได้ยินเราพูดว่าโอเค เอาล่ะให้เรามาดูหนึ่งที่สี่ครับดูมาทางขวา ขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่งโอเคถ้าพี่น้องได้รับพรจากคำสอนของผมผมอยากให้พี่น้องสแกน หรือว่าส่งเนี่ยพร้อมเพย์มาศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองส่งมาบาทหนึ่งครับ แล้วก็พอได้สลิปเสร็จให้มาส่งมาในช่องคำสอนที่อยู่ใน Facebook ส่วน YouTube Facebook นั้นผมอยากให้พี่น้องตั้งใจเขียนว่าเนื่องจากสิ่งที่พี่น้องเรียนพี่น้องจะตอบสนองยังไงเพื่ออะไรครับช่วยกันดันโพสต์ครับโอเคช่วยทำให้เอากอทำให้ Facebook เปิดการมองเห็นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราช่วยกันเขียนส่งข้อความเนี่ยในที่สุดแล้วมันจะทำให้ข่าวสารที่ถูกต้อง โอเคไปเร็วขึ้น พูดง่ายๆคือผมกำลังท้าทายพวกเราอะท้าชวนมาเป็นเพื่อนร่วมงานกันโอเคสองทิโมธีบทที่สองข้อสองบอกคำสอนที่ท่านได้รับให้ส่งมอบต่อไปและปัจจุบันนี้หนึ่งในสิ่งที่คุณส่งมอบต่อไปได้ง่ายที่สุดก็คือเปิดให้ดูหรือส่งหรือแชร์ไปครับโอเคพี่น้องครับเมื่อคุณได้ยินคำสอนเนี่ยหกโมงครึ่งเพลงออกไปแล้วโอเค ทุกวันเพลงออกหกโมงครึ่งผมอยากให้เราไปออไปตั้งใจตั้งใจฟังโอเคนี่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าผมเขียนเพลงเรื่องอะไรอ๋อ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 เพลงชื่อความจริงของข่าวประเสริฐครับพี่น้องที่รักไปฟัง เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมเริ่มใส่คำว่าปฏิรูปเป็นการเป่าประกาศเชิงเผยวจนะว่าการปฏิรูปทางความเชื่อจะต้องเกิดขึ้นโอเคพี่น้องไปดูครับ เราจะต้องเป็นเหมือนเจ้าสาวของพระคริสต์เหมือนเปาโลอ่ะที่จะต้องต่อสู้เพื่อความจริงของข่าวประเสริฐเข้าใจยังเราต้องครับหกโมงครึ่งซึ่งหมายถึงเพลงออกไปแล้วไปฟังแล้วนมัสการพระเจ้ากดไลค์กดแชร์โอเค ผมอยากให้เราออกันอ่ะโอเคไปรอเลยว่าพอหกโมงครึ่งจะออกปุ๊บพอออกปุ๊บเปิดฟังแล้วเจอคนอื่น เขียนกดไลค์กดแชร์ได้กดไลค์กดแชร์ไปทำให้เปิดการมองเห็นโอเคแล้วพอหนึ่งทุ่มคำสอนออกไปรอกันครับให้เราติดคำสอนยิ่งกว่าติดซีรีส์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนป่ะ เมื่อคุณได้ยินคำสอนที่มาจากความพีเนี่ยใจของคุณจะพลุกพล่านใจของคุณจะเร่าร้อนแบบนี้ก็คือมันเป็นคำสอนจริงๆฟังนะพระคำของพระเจ้าที่ถูกต้องจริงๆมันจะมีฤทธิ์เดชครับถ้าไม่มีฤทธิ์เดชนั่นแปลว่านั่นถูกบิดเบือนเรียบร้อยพระคำของพระเจ้าที่ถูกอธิบายอย่างถูกต้องจะมีฤทธิ์เดชแน่นอนฉะนั้นหนึ่งทุ่มไปฟังแล้วก็เขียนว่าต้องการทำอะไรโอเคดูต่อไป พี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทที่แปลว่าสนิทมากโอเคพระกายพงแตกหักเพื่อเราหายดี เนี่ยเราเป่าประกาศว่าเราเป็นหนึ่งเราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เมื่อเราฟื้นขึ้นมาเราเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ เขาเลยทำละแล้ว พี่น้องที่รัก พระเยซูบรรลุวัตถุประสงค์ของการช่วยคนบาปให้รอดถ้าคุณเชื่อแล้ว ไม่ว่าคุณบาปขนาดไหน จงแน่ใจว่าคุณได้รับชีวิตนิรันดร์นี้แล้วได้เรียบร้อยครับไม่ใช่จะได้นะคุณได้รับเมื่อคุณเชื่อพระเยซูคริสต์ปุ๊บนับตั้งแต่จุดนั้นคุณได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วบาปของคุณทั้งหมดได้รับการยกแล้วพระเจ้าลืมทั้งหมดแล้วตราบใดก็ตามที่คุณยังคงยึดมั่นในความเชื่อจำไว้มั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อ เปิดคลิปดูด้วยกันในกลุ่มเซลล์เปิดคลิปดูด้วยกันในครอบครัวแล้วคุยกันว่าคุณจะเชื่อฟังพระเจ้ายังไง อย่าลืมนะให้คุณดำเนินชีวิตรับเป่าประกาศข่าวประเสริฐแท้จงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาจงตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยมาหาพระเจ้ามาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราและผมเป่าประกาศว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะวันนี้คุณเข้าใจข่าวประเสริฐแท้แล้วว่าไม่ว่าจะบาปแค่ไหนแค่เชื่อพระเยซูคริสต์ก็รอดได้และเปาโลเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้เป่าประกาศเรื่องนี้ยึดมั่นในเรื่องนี้โอเคแล้วก็ แชร์ไปให้อาจารย์ให้ครูของคุณให้เพื่อนของคุณดูเพราะในที่สุดแล้วพวกเราจะกลับมาสู่ข่าวประเสริฐแท้เอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าพรครับ อาเมน